ไปดู ไปดูเราจะไปดูฝั่งไหนฝั่งนี้ก่อนนะ
เออฝั่งนี้เราก็ออกได้เลย
เออ
มันไม่ใช่ไม่วะ ความสามารถต้องให้ตังค์หน่อยแล้ว ความสามารถเออ สามารถใช้ความสามารถได้ ลูกเรายังทำไม่ได้ลูกเขาเราต้องสนับสนุนว่าไม่อาย เดี๋ยวโตมาก็เป็น
เนี่ยทางเนี้ย เป็นกะละมังเลยอะ
อ๋อหมูปิ้งหมูนี่ไงจะกินอะไรอะป๊อก
ไม่กิน
ทานนี้
ยังไม่รู้
เขาจะกลับแล้วนะเนี่ย
เออกลับก็กลับ
เราจะกลับแล้วอยากซื้ออะไรก็ซื้อ
โอเค
จะซื้ออะไรก็ซื้อไป มันจะเดินตรงไหนอะตรงไหนมีตรงไหน
มันมีตรงนั้นก่อนนะ เราก็จะเดินตรงนี้เลยเหรอ
ตรงที่เดิมเมื่อกี้เรามาแล้วค่ะมันจะออกรูนั่นน่ะแต่มันยังไม่มีวันไม่กันเออเหมือนกันแหละ
ทางเนี้ยแหละ ไปทางนี้แหละ แล้วเดินวกวกจะซื้ออะไรก็เดินวกไปทางนู้น
อยากกินไอ้นี่สักถ้วยหนึ่งอะ
เอาดิเอาไหนชี้เลย
มันจะเลี้ยนไหม
ไม่เลี้ยนหรอกนิดเดียว
ก็เอาอันไหนดี
อันนี้เป็นลาซานญ่านะครับ ลาซานญ่าเนื้อลาซานญ่า
เนื้อเลย
ผักโขม
มันไม่ต้องเนื้อเลยป๊อกขึ้นรถเขาไม่เนื้อไม่
เนื้อเลย เอาละ อบชีส
ฮะ
มันบดอบชีส
เอามันบดเนาะเอามันบด
ได้ครับ
เนื้ออะไรอะขึ้นรถเข้ามาเขาไม่กินเนื้อ
เออเป็นมันอย่างเดียวหรือลาซานญ่าครับ
เอาอะไรตกลงฉันก็ยังไม่เคยกินเลยเอาอะไรอะ
แต่ผมแนะนำให้ทานลาซานญ่า
มันบด อะลาซานญ่าอะ
เป็นลาซานญ่าหมู
ค่ะ
ดูก่อนได้เลยนะครับ
ชีสชีส
อ้าว เอากี่อัน เอาอันเดียวไม่ใช่เหรอ
เออ อันเดียวอะ
อันเดียว อันเดียว โอเค
เป็นสี่สิบห้าบาทครับ
ออกจากบ้านแล้วกินข้าว
ของฉัน
เอาไหม
อ้าวปูเหรอ
ไม่เอาจบไปเพราะอย่าเรื่องเยอะ ไม่กินแล้ว
ไม่เอา
ปามาเดินเร็วจัง
โอ้
เลยชมาค่าชมาค่าฮามาฮามาเลยลูก。